วิตินญ่า บางน้ำเปรี้ยว หลังจากจบบอลเจ็ดสีในปีนี้ที่มาแรงมาก คนที่ได้รับความนิยมไม่น้อยก็คงหนีไม่พ้นวิตินญ่าบางน้ำเปรี้ยว หรือเจ้าเตวรากร ด้วยฝีเท้าที่หาตัวจับได้ยากเป็นผู้นำในแนวรุกเลี้ยงกินตัว 1ต่อ 1 สร้างสรรค์เกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยม
วรากรเปิดออกครับแล้วผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร มาเล่นได้ไหมครับทางด้านของ วรากรอีกลูกหนึ่ง
จนเหล่าคนฟุตบอลให้ฉายากันว่าวิตินญ่าเมืองไทย
แล้วโอ้โหจังหวะ
หรือวิตินญ่าบางน้ำเปรี้ยว พร้อมกันนี้ก็ยังมีหน้าตาที่หล่อเหลาเอาการ จึงทำให้ได้รับความนิยมไม่น้อย ก็คงไม่แปลกที่หลังจากนี้เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำมาหากินกับกระแส คงต้องรีบคว้าเกาะ Engage ที่กำลังมาแรงอย่างแน่นอน ซึ่งคอนเทนต์มีมากมายให้สามารถทำร่วมกัน แต่เหล่าอินฟลูบางกลุ่มกลับเลือกที่จะหาแสงจากการเล่นมุกเชิงชู้สาวกับเด็ก 17 ปี ย้ำว่าน้องแค่ 17 ปีเท่านั้น ซึ่งคอมเมนต์ของเหล่าผู้ใหญ่บางกลุ่มก็เป็นเอกฉันท์ว่าเห็นพ้องต้องกันกับคอนเทนต์ที่ไม่สร้างสรรค์แบบนี้ เพียงเพราะเจ้าของแสงเป็นผู้ชายที่หน้าตาดี พร้อมใจกันมองข้ามข้อเท็จจริงที่ว่าน้องอายุเพียง 17 ปี ซึ่งไม่นานหลังจากจบรายการ น้องก็มีรูปคู่ถ่ายร่วมกับแฟนสาว โดยคอมเมนต์ค่อนข้างเป็นเอกฉันท์ในแนวทางเดียวกัน ผู้เล่าเองคิดว่าผู้ฟังน่าจะเดาออกว่าคอมเมนต์ไปในแนวทางไหน เอาเถอะเดี๋ยวก็เลิกกัน คำพูดจากผู้ใหญ่ที่แทะโลมเด็กท่านหนึ่ง ถ้าชอบฝากกดหัวใจกดติดตาม แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ไว้แวะเข้ามาดูใหม่ ค่อยตัดสินใจกันอีกที เพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬา แต่เป็นเรื่องราวของหัวใจ สวัสดี